มา รับพรกัน <coughs> มาข้างใน นี่อยู่ข้างนอก มาข้างในมารับพร วันนี้ วันนี้ คุณแม่คุณแม่บุภา ได้ จักส่วน ญาติธรรม นิมนต์ครูบาอาจารย์ มา รับ ภัตตาหาร อาหารหวานข้าวหรือว่านิมนต์มาสันที่ สำนักสงฆ์ลาดกระบังเพื่อจะทำบุญ อุทิศ ให้กับหลวงปู่ หลวงปู่คำพอง ซึ่งเป็น พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ที่คุณยาย ให้ความเคารพ ให้ความเคารพมีให้ความระลึกให้ความนึกถึง คุณยายมี มีความตั้งมั่นศรัทธาในพระพุทธศาสนา ก็เพราะว่ามีองค์หลวงปู่ นะถ้าไม่มีหลวงปู่ ถ้าไม่มีหลวงปู่คำพอง คุณยายก็คงได้ ไม่ได้มีโอกาส คงไม่ได้มีโอกาสเข้าวัดเข้าวา ไม่ได้ศึกษาพระธรรมคำสอน ด้วยเดชะบุญที่คุณยายท่าน ได้เจอ กับหลวงปู่ คำพอง จึงได้กราบสักการะได้กราบไหว้ แล้วก็เกิดศรัทธา ความเลื่อมใส ได้ฟังธรรมะของหลวงปู่ ได้ฟังธรรมะเพราะหลวงปู่ท่านเป็นผู้ที่มีปฏิภาณมีโวหาร ในการแสดงธรรม ลูกศิษย์ลูกหามีมากมายก่ายกองทั่วบ้านทั่วเมืองจากเหนือจดใต้ ต่างคนก็ต่าง ได้กราบได้ไหว้สักการะสมัยช่วงที่ หลวงปู่ท่านยังมีชีวิตอยู่ แต่ช่วงนี้หลวงปู่ท่าน มรณภาพไปแล้ว ก็หลายปี น่าจะยี่สิบกว่าปีแล้ว ดังนั้นลูกหลาน ลูกศิษย์ลูกหาศรัทธาญาติโยม ก็ยังมีความระลึกนึกถึงอยู่ พอถึงวันสำคัญ อย่างวันนี้ แล้วทุกทุกปีที่ผ่านมาก็ทำในลักษณะเช่นนี้เช่นกัน ด้วยความระลึกนึกถึงบุญคุณ ที่ หลวงปู่ท่านให้ความเมตตา ในความเมตตาแสดงธรรมหรือให้ความรู้ความกระจ่าง ในการที่ได้กราบได้ไหว้แล้วท่านให้ความรู้ความเข้าใจ ในหลักลึหลักยึดของจิตของใจ พอได้หลักยึดจากจิตจากหลักใจจากครูบาอาจารย์องค์ไหนแล้วจิตใจของเรามันก็ลง หรือว่าลงต่อองค์ท่าน ลงต่อจิตใจของเรานะมันลงต่อธรรมของท่านและลงต่อองค์ของหลวงปู่ ทีนี้ ความรู้สึกนี้มันก็เลยไม่ลืม คือไม่ลืมบุญไม่ลืมคุณ ถ้าไม่มีครูบาอาจารย์มาแนะนำสั่งสอนถ้าไม่ได้เห็นไม่ได้กราบไม่ได้ไหว้ ก็คงจะไม่ มีความรู้สึกลักษณะเช่นนี้ผูกพันเช่นนี้ ก็ ถ้านั้นวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันสำคัญของคุณยายอีกวันหนึ่งที่ ได้ มีโอกาส ได้พาลูกพาหลานลูกศิษย์ลูกหา มาทำบุญตอบทุนตอบบุญแทนคุณผู้ที่มีอุปการะคุณ เป็นสิ่งที่หาได้ยาก เป็นสิ่งที่จะหาบุคคลเช่นนี้หาได้ยากบุคคลที่ไม่ลืมบุญลืมคุณของพ่อของแม่ของครูบาอาจารย์ ทำให้เป็นตัวอย่างแก่ลูกแก่หลานแก่ ทุกคนที่ ได้รู้ได้เห็น ได้สัมผัสหรือได้รู้ได้เห็นหรือได้มาในวันนี้ พวกเราได้มาแสดงออก เนี่ยเราได้รู้ได้เห็นได้แสดงออกแล้วได้เกิดความปิติ เกิดความยินดีเกิดความพอใจ สร้างศรัทธาทั้งขึ้นมาให้จิตในใจ อนุโมทนาในกิจในการให้ทานให้การทำบุญของคุณยายทำให้กับหลวงปู่ ยินดีพอใจ อนุโมทนาเราก็ได้อานิสงส์ผลบุญเช่นเดียวกันเหมือนกับเราได้ลงทุนเองทำเองอานิสงส์ผลบุญมันก็ได้เท่ากันได้มากเท่ากันอันนั้นมันทำบุญทำน้อยทำมากก็ขอให้มีความตั้งใจคือศรัทธา ตั้งใจและศรัทธาเชื่อมั่นในการทำบุญคิดว่าทำบุญแล้วต้องได้บุญ ทำบุญแล้วได้บาปนั้น ก็มีเหมือนกัน มาทำบุญแต่เราไม่รู้จักบุญ มาทำบุญแล้วเอาบุญไม่ได้มาทำบุญแล้วเอาบุญไม่เป็น มาแล้วก็ติโน่นตินี่ ติโน่นตินี่ติ อาหารหวานข้าวติการกระทำติทำพูดติดสารพัดอย่างที่จิตมันคิด ออกไปเรียกว่าไร้สาระไม่ได้คิดน้อมนำเข้ามาให้จิตใจของตนเองนั้นมีความผาสุกมีความเย็นใจไม่ยินดีอนุโมทนาสาธุการในการกระทำของผู้อื่นเออมีแต่คอยขัดขวางเออไม่อยากให้คนนั้นได้ดีคนนี้ได้ดีเออแล้วก็นี่จิตใจอันนี้จิตใจไม่บริสุทธิ์จิตใจเศร้าหมองจิตใจไม่สร้างสรรค์ จิตใจลักษณะเช่นนี้ก็เรียกว่ามาอยู่มาทำบุญ มาทำบุญใครถามก็มาอะไรมาทำบุญแต่ไม่รู้จักบุญเรียกว่ามาขวางเขาก็ว่าได้ลักษณะเช่นนี้ดังนั้นเราไปทำบุญที่ไหนก็ตามทุกที่ทุกสถานเราต้องสำรวมระวังอาการกิริยาความคิดความนึกของเราในลักษณะเช่นนี้ ถ้าเราควบคุมไม่ได้เราไปติโน่นตินี่พูดโน่นพูดนี่ แล้วเรานั้นแหละจะเป็นคนขาดทุนเราจะเป็นคนขาดทุนสูญเปล่าในความในความตั้งใจว่าจะมาเอาบุญจะมาทำบุญแต่ไม่ได้บุญเพราะมารู้จักบุญแล้วก็เอาบุญไม่เป็นอันนั้นถ้าเรามาแล้วพร้อมเพียงกันแล้ว เราก็ได้อนุโมทนาธุการแล้ว บุญมันก็จะเกิดกับเราเองคือความเย็นใจสบายใจ ดีใจที่เราได้มาร่วมกันอย่างนี้ดีใจที่มีผู้พาทำมีผู้พามีผู้พาทำพากระทำ คุณยายก็ได้ต้นเหตุเหตุคือวันคล้ายวันมรณภาพของหลวงปู่คุณยายก็ถึง <coughs> ก็จึงได้พาพวกเราทำ เนี่ยนั้นแล้ว มันก็เป็น หลักยึดของจิตใจของคุณยายเพราะว่าไม่มีอะไรสิ่งใดที่จะ ดีไปกว่านี้แล้วทาน ก็ทำมาประจำศีลก็ทำมาประจำภาวนาก็ทำมาอยู่เรื่อยๆประจำ แต่ที่ได้กระทำลักษณะเช่นนี้วันนี้ก็เป็นพันวิเศษนะว่าศีลสมาธิปัญญาทานศีลสมาธิปัญญาที่เราทำมาแต่ก่อนแล้วก็วันนี้ก็ก็เอามารวมกันให้เป็นบุญกองใหญ่ มอบไปให้หลวงปู่ครูบาอาจารย์ตลอดถึงญาติสนิทมิตรสหายปู่ย่าตายายที่ท่านล้มหายตายไปพวกเขาเหล่านั้นตกทุกข์ก็ ตกทุกข์ได้ยากลำบากอยู่ในภพใดภูมิใดเขาก็จะได้มีโอกาส ว่าลูกว่าหลานได้ทำบุญทำทานอุทิศไปให้บุญกองใหญ่ๆนี้ก็จะมอบให้กับทุกท่านทั้งหลายที่รอรับเอาส่วนบุญแต่ถ้าเราก็เเคยเห็นหลวงปู่ คำพองเราก็นึกถึงท่าน ที่จริงแล้วหลวงปู่ท่านก็ทำมามากแล้วล่ะทำมามากมายกายกองแล้วบุญทางทานทางศีลภาวนาสติปัญญาของท่านมันล้ำเลิศท่านทำมาจนเป็นผู้ที่ประเสริฐแล้ว เป็นผู้พ้นทุกข์แล้วแต่ เรา ยังไม่พ้นทุกข์แต่เราก็อาศัย ทำเพื่อตอบแทนบุญคุณ ตอบแทนบุญคุณผู้ที่มีอุปการะคุณเนี่ยเราทำแล้วเราสบายใจเนี่ยทำแล้วท่านรู้ท่านเห็นท่านยินดีพอใจอนุโมทนาให้พวกเราในการกระทำของเราคิดว่าหลวงปู่ท่านก็คงจะเมตตาแผ่เมตตาให้พวกเราให้ลูกให้หลานให้มีความผาสุกให้มีความเจริญรุ่งเรืองให้ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บคิดจึงใดก็จะสำเร็จสำเร็จนะนั่นคือหลวงปู่ท่านได้ยินได้ฟังท่าน ได้รับรู้รับเห็นเออแล้วท่านไม่รับรู้รับเห็นบางทีมันก็มีเทพบุตรเทวดาเออล่องลอยดูตามภพภูมิตรงโน้นตรงนี้ไปบอกกล่าวเล่าแกล้งหลวงปู่ท่านรู้ท่านเห็นท่านได้ยินได้ฟังแล้วท่านก็โอ้ลูกของเราหลานของเราเนี่ย มันยังรู้จักภาษาคนอยู่เนี่ยเนี่ยนี่มันเป็นสไตล์ของหลวงปู่มันยังรู้จักภาษาคนอยู่นี่มันไม่มันมันยังเราตายไปตั้งนมตั้งนานแล้วมันยังทำบุญมาให้เราเนี่ยโอ้มันดีมันดีนี่นี่นี่จะลักษณะเช่นนี้ก็จะเป็นสไตล์ของหลวงปู่คำพองท่านพูดเนี่ย แต่มันก็มีหลายสไตล์เนี่ยหลวงปู่ท่านเป็นผู้ที่มีสติปัญญาปราบเปียมากพระอาจารย์ก็เคยกราบเคยไหว้เคยอยู่ ร่วมการร่วมงานเคยอะไร เรื่อยๆแต่ก่อนนี้ก็จะ พักร่วมกันอยู่ที่วัดสะพทุมแล้วพระอาจารย์ก็ตามหลวงปู่ลีลงมา หลวงปู่ท่านก็มาพักด้วยด้วยด้วยกันนั่นแหละที่ศาลา ข้างๆกุฏิของไอ้ หลวงพ่อเจ้าคุณไสรวีแต่ก่อนศาลาทินทุเศษยังยังยังไม่มีนะก็เลยไปร่วม กันพักนอนกินน้ำร้อนน้ำชากินข้าวกินปลาอะไรกันรอโอ้มันสนุกสนานครูบาอาจารย์หลายองค์สมัยนั้นนอนรวมกันอยู่สี่องค์ห้าองค์หกองค์เจ็ดองค์ แปดองค์เก้าองค์แล้วแต่เจ้าภาพเขานิมนต์ศรัทธามาสมัยก่อนมันไม่มี มันไม่ค่อยมีโทรศัพท์ที่ติดต่อพอครูบาอาจารย์ลงมาแล้วบัดเนี่ยพอครูบาอาจารย์ท่านลงมาก็จะมารวมกันอยู่ที่จุดนั้นญาติโยมมารู้ข่าวว่าเออครูบาอาจารย์มาสายพระป่ามาที่นั่นที่นี่องค์นั้นองค์นี้มาก็อยากจะทำบุญก็ต้องไปหาท่านกราบเรียนท่านนิมนต์ท่าน ไปเทศบ้างไป แสดง ไปเทศไปแสดงธรรมไป ทำบุญบ้าน ขึ้นบ้านใหม่บ้างไปทำบุญแต่งงานบ้างบางบางสกุลมาบางสกุลหน่อยสารพัดอย่างที่ญาติโยมเข้ามาหาหรือบางทีมีคน ทุกข์คนยากคนลำบากมี คิดไม่ได้ติดขัดตรงนั้นติดขัดตรงนี้ก็มาให้ครูบาอาจารย์ช่วยแก้ช่วย ช่วยแก้ช่วยปลดให้มาฟังเทศฟังธรรมครูบาอาจารย์แนะนำสั่งสอนล้วนแล้วแต่มีแต่ครูบาอาจารย์องค์ เป็นนัก ปราชญ์บัณฑิตทั้งนั้นหลวงปู่ลีเราเอ่ยหลวงปู่คำพองเอ่ยหลวงปู่สนั่นเอ่ยหลวงปู่คำบ่อเอ่ยหลวงปู่เลี่ยนหลวงปู่อะไรหลายหลายองค์ที่อยู่รวมกันในครั้งนั้นมีเยอะแยะอืมอันนั้นคือพระอาจารย์จำหลวงปู่ได้ดีจำได้ดีนะเพราะเคยอยู่ด้วยกันเคยเห็นท่านอืมไอ้กลับไปคารวะสมัยนั้นก็เคยไปนะก็เคยไปอยู่นะอันนั้นจึงถึงวันสำคัญอย่างนี้ก็เออ จึง จึงดีใจ ดีใจที่เรามีส่วนหนึ่งที่ได้มาร่วมหรือได้มาแสดงออกอย่างวันนี้เป็นวันครบรอบของหลวงปู่เราก็ได้เป็นคนหนึ่งที่ได้มาร่วมกิจกรรมที่คุณยายนิมนต์มาแล้วก็ได้ทำหน้าที่ตรงนี้ด้วยความตั้งใจด้วยความดีใจที่ได้ทำให้หลวงปู่เอ่อเนี่ยที่ทำให้ให้หลวงปู่แล้วก็ได้เป็นส่วนหนึ่งในที่ได้เป็นลูกศิษย์ลูกหาให้ในครูบาอาจารย์ของเราได้เป็นลูกศิษย์ลูกหาในฐานะที่รู้จักและคุ้นเคยกันองค์ที่ ท่านที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ยังมีอยู่หลายรูปหลายองค์ ที่เคยพบเคยเจอกันสมัยที่หลวงปู่ท่านยังมีชีวิตอยู่นะ แล้วก็ที่สึกไปแล้วก็ยังมีอีกหลายท่านหลายองค์อันนั้นคือองค์ที่ที่พวกเราที่เคยอยู่ร่วมกันเคยเห็นกันตั้งแต่ก่อนอันนี้ทุกวันนี้ก็ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างไปนะนะพอถึงวันสำคัญมาก็เออใครนึกได้ก็ทำใครนึกไม่ได้ก็ไม่ได้ทำอย่างคุณยายนี่แกนึกได้ แกไม่ลืมไม่ลืมไม่ลืมบุญลืมคุณลืมครูบาอาจารย์พอถึงวันสำคัญมาแกทำจน กว่าที่จะแกจะหมดลมหายใจนี่คือความปรารถนาของแกปรารถนาของคุณยายบุภานี่แกจะทำจนเ เพราะว่าท่านอยู่ได้นี่อยู่ได้ทุกวันนี้ก็เพราะธรรมของหลวงปู่ เพราะธรรมของหลวงปู่เพราะบุญคุณของหลวงปู่ถ้าไม่มีครูบาอาจารย์ ถ้าไม่มีครูบาอาจารย์หรือไม่ได้ทำ ฟังธรรมะของหลวงปู่ท่านก็คงจะไม่มี โอกาสในลักษณะเช่นนี้ ก็คงจะไม่มีสำนักสงฆ์เกิดขึ้นนี่มันเกิดขึ้นเพราะแรงศรัทธาความตั้งใจมั่นตั้งใจจริงๆอันนั้นความตั้งใจนี้จะ ขอให้คุณยายต้องมีสุขภาพแข็งแรง มีสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงอย่าทุกข์อย่ายากอย่าลำบากอย่าอดอย่าอยากอย่าทรมานกายอย่าทรมานใจ กายก็ให้เบาใจก็ให้เบา เมื่อกายเบาจิตเบาทุกสิ่งเบาแล้ว จะไปวันไหนก็ได้จะอยู่ก็ได้จะไปก็ได้ก็จะไม่ทุกข์ไม่ยากไม่ลำบากอันนั้นเพราะเราสร้างที่จะไปดีแล้วถ้าเราสร้างที่จะไปที่จะไปเรามันดีแล้วกายเรามันเบาแล้วจิตใจเรามันเบาแล้วเอออืมจะตายมีอะไรไหนคนได้บัดนี้เออมันไม่หนักมันไม่ถ่วงตายปุ๊บ จิตออกจากร่างพุ่งสูงขึ้นสูงต่อพระนิพพานไปเลยขึ้นสูงต่อ เข้าสู่ สถานที่อัน สมควรแก่ บุญแก่กุศลที่กระทำบำเพ็ญไว้ มันจะไม่หนักแต่ถ้าเรายังหนักกาย กายก็ยังหนัก จิตใจก็ยังหนักอยู่จิตใจไม่เป่าไม่ไม่ไม่เบาจิตใจไม่ปล่อยไม่วางยังหนักยังอื้ออยู่ยังห่วงโน่นห่วงนี่อยู่อันนี้ก็เรียกว่าจิตใจหนักร่างกายก็หนักนะ อ่ามันหนักอย่างนี้ไปไหนมันก็ลงนรกที่มันหนักมันก็จุ่มลงวิ่งลงนรก นรกเพราะมันจะมันจะจมลงดินเดียแต่ถ้ามันเบาจะขึ้นสูงมันลอยขึ้นเหนือน้ำ ลอยขึ้นเหนือน้ำไปเลยอันนั้นพยายามทำจิตใจให้เบาทำจิตใจให้สบายจิตใจคือสบายจิตใจเบาร่างกายมันก็เบาไปด้วยดังนั้นด้วยอานิสงส์ผลบุญนี่แหละขอให้คุณยายหรือทุกๆคนจงมีแต่ความผาสุกมีแต่ความเจริญเจริญในศีลเจริญในธรรมถ้าเราเจริญในศีลในธรรมแล้วเราก็มีที่พึ่ง ที่พึ่งอื่นไม่มีแล้วมีแต่พึ่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี่แหละจะนำพาดวงจิตดวงวิญญาณดวงจิตดวงใจ เราดวงจิตดวงใจของเราให้มีแต่ความผาสุกในภพที่อยู่ใน ถิ่นที่เกิดนะแต่ถ้าเรายังไม่ตายเรายังมีชีวิตอยู่เราก็ทำใจได้ก็คือสบายสบายอยู่แบบสบายไม่ขัดไม่ข้องไม่ติดไม่ขัดคนอื่นจะทุกข์จะยากจะลำบากอันนั้นเป็นเรื่องของคนอื่นเรื่องของเราสบายสบายทำอะไรก็ให้สบายคิดอะไรก็ให้สบายอย่าคิด อย่างวันนี้เราทำ มามาติการหรือบางสกุลเนี่ยเราก็ทำแบบสบายๆแบบง่ายๆแบบพระป่านะก็สบายสบายไม่ต้องคิดมากเฮ็ดแล้วตั้งใจแล้วเป็นบุญเป็นกุศลเเป็นบุญเป็นกุศลเป็นมงคลแก่พวกเราท่านทั้งหลายเอวัง <coughs> เอาละพร <coughs> กันบ่ไปละเงี้ยไปเรื่อยเด้อ <coughs> ยะถาวาริวะปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิตัวนินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสมิสตุสเพปุเรนตุสังกปัง จันทุปนรโสยตามณิโส ติระโสยตา วิวันจันตสัมมลังโก วินาสตุมาเต ภวันวะ ลายโย สุขิ เด กายุโกภวะอภิวันทนาสิ ริสนิ จังวุฒาปจายินโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุ ลัง ยันจะโคดังกินานินาสังฆมิโสปฏิทิตาเอกรตังหิตายสันทานาโสปะกปติ โส ยติธัมโมจะยังนิทัสสิโต เปตานาปุชาจักตาอุลาลา อารัญจะภิกขุนามนุปะดินังตัวเมหิบุญญังปัสสุตังอนาปกันติ รัตนตยานุภาเวนะรัตนตยเตสัสสะ
ทุกขาโลกาพยาเวลาโสกาสันตุปัตตวา
เอ เนกันตรายาเปียเวนัสันโตอเสสโต สายาเสติดานังลาภังโสติมังคยังสุขังบาลังเส เร โยจวันโนจาภวคังวเตจยัสวาสาทวัสสะจายุจาเสวาสิทธิภวันตุเต อาวันตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัมมามุตตานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต วันตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา
สัมมานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต
อาวันตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสทิ วันตุเต